สวัสดีค่ะ พบกับ Luna จาก Perfect Homes นะคะ วันนี้เราจะพามาชมคอนโดที่ริมปิงค่ะ คอนโดนี้นะคะมีพื้นที่การใช้สอยทั้งหมด 90 ตารางเมตรเลยทีเดียว 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ บริเวณที่ Luna ยืนอยู่เป็นบริเวณห้องครัวเล็กๆนะคะ ก็จะมี ตู้เย็นนะคะ ไมโครเวฟนะคะ ที่ล้างจานจะอยู่บริเวณนี้ และตรงนี้ก็เป็นบริเวณรับประทานอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนแรกกันค่ะ ห้องนอนแรกนะคะก็จะมาพร้อมกับเตียง 2 เตียงนะคะ เราสามารถดัดแปลงหรือเปลี่ยนแปลงได้ตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือห้องน้ำห้องที่2นะคะ ซึ่งจะเชื่อมระหว่างห้องนอนและห้องครัวค่ะ ซึ่งถือว่าน่าสะดวกสบายเลยทีเดียวมาพร้อมกับชักโครก กระจกอ่างล้างหน้าแล้วก็บริเวณอาบน้ำค่ะ ต่อไปจะเป็นห้องนอนที่2นะคะ ในห้องนอนที่2พอเข้ามาก็จะเป็นเตียงใหญ่นะคะ มีโต๊ะทำงาน ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ระเบียงออกไปข้างนอกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนั่งเล่นกันค่ะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นก็ถือว่าพื้นที่การใช้สอยนี้กว้างมากเลยทีเดียวนะคะ มีโซฟานะคะ เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ทีวีค่ะ และที่สำคัญยังมีบริเวณน่ารักน่ารักนี้ ซึ่งสามารถใช้สำหรับทำงานหรือว่า relax ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือระเบียงออกไปยังข้างนอก สามารถชมวิวเชียงใหม่ได้อย่างสวยงามเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ซึ่งถือว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะมีชักโครกอ่างล้างหน้ากระจก แล้วก็บริเวณอาบน้ำค่ะ ค่ะเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับคอนโดแห่งนี้สำหรับท่านใดที่สนใจหรือมีคำถามคลิกตรงลิงก์ข้างล่าง หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมที่จะ like subscribe share วิดีโอนี้เจอ Luna ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ